สวัสดีครับ FC นักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำเอาเหรียญ5บาท รุ่นครุฑเฉียงเขาเรียกว่ารุ่นครุฑเฉียงนะครับ มาให้ชมนะครับ ของผมนี่เป็นปีพ.ศ. 2522 นะครับ ดูอันนี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่ามีบางช่องนะครับ ก็จะบอกว่ามีราคา ประมาณ 300,000 แต่บางช่องก็ ไม่ได้บอกราคาว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูรายละเอียดว่ายังไงนะครับ จะเขียนว่าสยามมินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ตรงนี้เขียนว่า รัชกาลที่9นะครับ ตรงกลางมีรูปในหลวงนะครับ มาดูกันด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังเขียนว่าประเทศไทยนะครับ5บาท มีตัวรูปพญาครุฑตรงนี้นะครับ เขียนคำว่าพ.ศ. 2522 ของผมมีรุ่นพ.ศ. 2522 นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อผมก็ยินดีขายให้นะครับ ถ้าราคา 300,000 ผมขายนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า มันได้ราคาเท่าไหร่ บางช่องบอกไม่มีราคาบางช่องบอก 300,000 ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครสนใจ อยากจะซื้อผมก็ยินดีขายให้นะครับ ดู ด้าน หลังแล้วก็ดูด้านหน้าด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เอามาให้เพื่อนๆนักสะสมได้ดูกันนะครับ ว่ามันขายได้จริงหรือเปล่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าขายได้หรือเปล่า มีราคาหรือเปล่า ถ้าใคร อยากจะซื้อผมก็ยินดีขายให้ นะครับ ผมทำคลิปนี้มาถ้าใครสนใจก็ กดติดตามกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะได้ทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ